สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้สาววิลัมพาเข้าป่า เข้าป่าเก็บเห็ดฝนจะมาแล้ว นะคะเดินย่างไปเอาไข่เขานะ เอาไข่วางไว้ลืมจ้ะพี่น้อง เก็บไข่แล้วก็ลืมเดี๋ยวเห็นเห็ดก็จะไปเอาจ้ะเดี๋ยวฝนจะตกใส่ อันนี้มันไข่ในที่จอดรถจะสองใบ เดี๋ยวเข้าโฮมก่อนจ้ะ บ่ได้บ่ได้จ้ะต้องเก็บเห็ดก่อน อุ้ย ลมมามืดตึบแล้วจ้า พอดีมากคุยคูดคุย คุยมากค่ะพี่น้องแล้วเจอเห็ดจ้ะนี่ เจอเห็ดหวานจ้ะ โอ้ย โอ้ย ป้าเสียเที่ยวมาพี่น้องเละบ่ละ เละบ่ละนอนกิน โถเอ้ยอุตส่าห์รีบ เห็นไวก็แล้วฝ่ามันเจ็บจ้าเบิ้ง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 เพิ่นจะเป็นจังซี่เด้อค่ะ รากเพิ่นเนี่ยปุ๊บ อ้าวแล้วดอกนี้ล่ะจ้า เราอุตส่าห์ไม่เก็บเราให้มันโตแม่จะตัวอีหยังมาเทะมาเตะพี่น้อง จะเป็นไก่ให้จังตัวอีหยัง เตะอันนี้ออก กำลังงามๆดี นะจ๊ะ เอาให้บ่ได้ตัดขาด้วยจ้ะ ฟ้าวอีกแล้วอุ้ยนี่ นี่ลักลี่ลักลี่สองดอก มีอีกไหม คนละอัน เบิ่งค่ะพี่น้อง มืดจ้าฝนกำลังมาเลยค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเลยค่ะต้อง ถ่ายไลฟ์นี่จ้ะพี่น้อง ไลฟ์ตั้ง มันติดมือแม่ฝนลงเม็ดเราเฮ็ดนั่งร่มอยู่พุ่นน่ะจ้ะจะได้ไปเอาบ่เนี่ย นี่บานทิม พอดีเลยฝนตกใส่เตดำเฮาจะได้ใหญ่พี่น้องดูค่ะนี่อุ้ยสวยสวยสวยมากมากขอเหยียบเนี่ยจักหน่อยก็ได้ดอกเนาะ นะคะ นี่ค่ะขึ้นเห็นปะเดี๋ยวโดนฝนแล้วมันจะชื่นฉ่ำแล้วค่ะโอ้โหเนี่ยพี่น้อง โดนฝนแล้วจะรู้ว่าโตขึ้นจ้ะ ดูว่าเหยียบเละไปหน้อยนึงอะพี่น้อง เดี๋ยวเขาเบิ่งไว้งามๆนะจ้ะ หลังฝนตกคนจะเป็นสภาพใดเด้อค่ะเด้อบ่ทันได้เก็บ บางทีเจอฝนหลาย เพิ่นก็จะเละค่ะเดี๋ยวเก็บดอกบานๆไปก่อน ดอกบานๆเนี่ยสำคัญจ้ะพี่น้อง จนโดนฝนแล้วเพิ่นจะเสียจ้ะ โอ้ย โอ้ยนี่อะ เอาแค่นี้พอ เออนี่ดอกไง น้องจ๋าเห็นมาแบบสิบางทีเพิ่นก็บ่ตกดอกพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ลงเม็ดแล้วแหละ <laughs> คงบ่ตกคงบ่ได้เราจะลงเม็ดละ รีบเจ็บก่อนจะไปเก็บนางล้มอยู่ข้างบ้านนะจ๊ะอันนี้เห็ดที่เจอไว้เนาะ เห็ดที่เจอไว้เห็ดหวานที่เจอไว้นะจ๊ะ เก็บเลยจ้ะ พี่น้องจ้าฝนตก เอาจริงแล้วจ้ะพี่น้อง ย่างอ้อมเข้ามา ไก่พากันมานอนอยู่นี่ อยู่ในลม อะไรกัน อุ้ย ย่างแล้วพี่น้องตาลายเลยเนาะอุ้ยขอโทษจ้ะ เมื่อกี้เพิ่งตัดหญ้าเสร็จจ้ะพี่น้องตัดหญ้าแล้วก็เล่นหาเห็ดนี่จ้ะ สวยๆเอ้าวิ่งไปใส่ ดอกนี้เอาไม้ปิดไว้เมื่อวานพี่น้อง แบบนี้เลยจ้ะรอด ตัวนี้ก็ปิดไว้ยังบ่ใหญ่แต่ตัวนี้โดนแทะแล้ว พี่น้องจ้ะโดนแทะแล้ว โอ้ยฝนลงแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง ดูนี่ค่ะรอดรอดรอดใบไม้ปิดไว้ สามนอ นี่จ้ะ ฝนเริ่มแรงแล้วจ้าอุ้ยมืดตึ๊บเลย ขาวพุแล้วจ้ะ ยังแรงยังแรงเลยจ้ะ กำลังลงไปเก็บเห็ดนางรม อยู่ตรงที่เคยเก็บอยู่ตรงเนี้ย ฝนมาก่อนบ่ได้เก็บจ้อย ค่ะพี่น้องเอาเห็ดมาไว้เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วจ้ะ นี่จ้ะฝนหยุดแล้วเราจะไปเก็บเห็ด นางฟ้าเลยค่ะบัดเนี้ย ค่ะพี่น้องฝนตก ฝนบ่ทันได้หยุดดีดอกจ้ะแต่ว่าสิไปเก็บเห็ด นางรมเนาะจ้ะเนาะ นางรมอยู่ข้างล่างยังงามนะจ้ะหนูไม่ต้องออกลูกฝนตกอยู่เลย ค่ะพี่น้องเมื่อกี้นี่ บ่มีบูทค่ะเด็กไปเอาบูท แล้วก็ กลับมาลงไปเก็บเห็ดนั่นจ้ะ โอ้ยโอ้ย อยู่ตรงตอไม้จ้ะ คือวิดีโอเนี่ยต้องตัดต่อเอาแม่พี่น้องต้องไปใส่ ถ้าเป็นลายตั้งเขาต้องไป ใส่ใน edit ที่แอปที่เขาใส่นะจ๊ะของ KineMaster ที่เขาใส่เนาะเขาต้องไปใส่ถ้าเป็นแนวตั้งต้องใส่ 9.16 ถ้าเป็นแนวนอนต้องไปใส่ 16.9 จ้ะพี่น้องบัดนี้สาววิลัมโหลดเลยมันก็อยู่ของโทรศัพท์แล้วเนาะ มันก็เลยแบบว่า มันโหลดไปแล้วมันเบิ่งบ่ได้ งงเลยพี่น้องจ้ะ แบบ เสียดายอันนี้ค่ะโอ้โห อันนี้เพิ่งเห็นเลยค่ะพี่น้อง โอ้โห แต่จะไม่เก็บตอนก่อนฝนตกแต่ว่ามาบ่ทันค่ะฝนตกก่อน นะคะ อุ้ย เห็ดนางรม ยังงามเลยจ้ะ เคยมีคอมเมนต์เขาว่าสาวบุรีรัมย์เนาะ มีคนว่านะว่า เพิ่นคอมเมนต์มาว่า เก็บเห็ดคือบ่เป็นตา บ่เต็มใจเก็บ แล้วก็ขี้ดินเต็มอยู่พุ้นนะ สกปรกพุ้นนะ ก็มันเกิดนำดินเนาะพี่น้อง จะให้เฮ็ดจั่งใด เฮาก็ต้องไปล้างเอาตั๊ว แม่นบ่ สิให้เก็บนั่งเฮ็ดความสะอาดเลย พี่น้องก็บ่นั่งเบิ่งนำ ถ้าเบิ่งจนเฮ็ดความสะอาดแล้วแม่นบ่พี่น้อง ก็ต้องเก็บแล้วค่อยไปเฮ็ดนะจ๊ะ ก็แล้วแต่คนมักบ่มักพี่น้องจ้ะ นี่มันใกล้ Poison Ivy นะพี่น้อง โอเคค่ะ ฝนบ่ทันได้เซาตกดีอยู่เด้พี่น้อง ก็ลงมาหาเห็ด มาเก็บเห็ดนางรม ถ้าเก็บก่อนฝนตกคือสิงามกว่านี้อยู่ <laughs> พี่น้องจ้ะ มาเก็บตอนนั้นฝนหยุดแล้วอะค่ะ มาบ่ทันเนี่ยพี่น้อง มันตกเร็วโพด เห็ดอันนี้มันออกพี่น้อง อย่างหลายเลยว่ามันเห็ดมันปู บ่แม่นเด้อ บ่แม่นมันปู เวลาฝนตกจั่งซี้ ถ้าเข้าไปใต้ต้นไม้ก็เป็นตาย้านเด้อพี่น้อง ง่าไม้มันจะหักค่ะ ง่าไม้แห้ง กิ่งใหญ่ๆ เพิ่นหนัก มันก็จะตกลงค่ะ ตกลงอันตรายเด้อพี่น้อง คันแม่นตกลงใส่เฮา ฝนก็ยังตกอยู่แล้วค่ะ ปรอยๆ อยู่เลย เห็ดมันปูก็ลอง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งก่อนแป๊บนึง มันปูเพิ่นก็มาเด้อพี่น้อง ออกให้นิดๆ หน่อยๆ อยู่ค่ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย มันบ่เซาเด้อค่ะพี่น้อง มันตกแฮงขึ้นแฮงขึ้นอีกแล้ว เนี่ยจ้ะ เห็นปะ ทางพุ้นก็มี โอ้ พุ้นนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมันใหญ่แล้วค่อยสิพามาเก็บ ตอนนี้มันยังน้อยอยู่จ้ะ เบิ่งสวนผักค่ะพี่น้อง อันนี้ปุ๋ยหมักเฮ็ดเองจ้ะ สวนผักบักกูดจ้ะ ตอนบักกูดได้ 10 กิ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่าให้เพื่อนเพิ่น ให้หมู่เพิ่นไปนำจ้ะ เหลืออยู่เก้า แต่ว่าอยู่เทิงต้นอีกห้าจ้ะพี่น้อง กำลังออกรากจ้ะพี่น้อง กำลังรากกำลังงอก โอ้ บ่ได้ปิดประตู ตัวที่เห็นว่าสองอันนั้นก็ออกรากแล้ว อันสองตัวนี้ก็ออกรากแล้วจ้ะ อันนี้ก็ออกรากแล้วจ้ะ ตัวนี้ออกไปเกือบหมดแล้วจ้ะ เหลือแค่ตัวนั้นกับตัวนั้นค่ะ ยังบ่ทันได้เห็นรากสองอัน รากเพิ่นออก เพิ่นใกล้จะออกกันแหละ แต่ว่ายังแนมบ่เห็นนะจ๊ะ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ ดีใจแฮงพี่น้อง อันนั้นก็ออกแล้วค่ะ อันนี้ก็ตอนก่อนจะออกแล้ว ออกหลายแล้ว แต่นั้นตอนที่พร้อมกัน ซึ่งนี่เดือนหนึ่งพอดีจ้ะ เห็นรากโผล่ โอเค ค่ะ ที่ตอนได้ แล้วก็มีปักยอดปักชำนะคะ ยังบ่ทันได้ติดอยู่จ้ะ เดี๋ยวถ้าแม่นมันติดแล้ว เดี๋ยวสิพามาเปิดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถ้าแม่นได้ผล เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามและรับชมสาวบุรีรัมย์เนาะ นี่ฝนตกนะจ๊ะ อุ้ย อยากนำเสนออีกค่ะพี่น้อง บักถั่ว โอ้ย บักถั่ว บักถั่วยังงามนะจ้า ดู ดู ต้นเดียวค่ะ ดกค่ะ ได้ตำไปหลายรอบแล้ว เมื่อวานก็เอาไปตำจ้ะ 10 หน่วย เนี่ยค่ะ คุ้มค่าต้นเดียวจ้ะพี่น้อง ออก อันเนี้ยออกคักเลยพี่น้อง ออกทุกข้อเลยจ้ะ เพิ่นจะออกทุกข้อเลยค่ะ จะไปก็บ่ไปเนาะพี่น้อง นะคะ ตัวเนี้ยเพิ่นจะออกทุกข้อเลย โอเคพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดนางฟ้ามา <laughs> มาล้างเลยจ้ะ ฉีดน้ำล้างอยู่ข้างนอกเลยจ้ะ เก็บไว้ให้พี่จ้ะพี่น้อง แต่เวลาบ่ค่อยกินดอกค่ะ บ่ค่อยกินดอก มาเก็บไว้ให้คนที่เพิ่นกินนะจ๊ะ กินแต่ว่าบ่กินหลายจั่งซี้นะ เฮาก็กินบ่หมดเนาะ คนเดียว กะแฟนก็กินอยู่นำ เห็ดนางฟ้าจั่งซี้เพิ่นกินอยู่ แต่มื้อนี้ลาวบ่อยู่จ้ะ มื้ออื่นลาวมา มื้ออื่นมันก็จะเสียละ แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ แฟนเพิ่นก็บ่ค่อยกินนะคะ กินก็จะใส่แกงเขียวหวานจั่งซี้ค่ะ ต้มข่าจั่งซี้ค่ะ เห็ดนางฟ้า ล้างแบบนี้ง่ายแฮงค่ะ <laughs> พี่น้อง แข็งๆ พี่น้อง โอ้ เป็นตอไม้ตรงนี้ โอเค ส่ำนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ